เนี่ยใช้มือนะครับ ใส่นี้เลย ใส่ไปเลยหนึ่งซองลาบเจ้านี่อร่อยนะครับ นี่ครับผม ลาบลาบลาบ เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันเนมแล้วนะครับวันนี้ FC ขอมานะครับผม วันนี้จัดไปตามคำขอเลยครับ นี่ ว้าว ลาบหมูนะครับผม ที่ FC อยากเห็นโคราชานทำลาบหมูสูตรของโคราชานนะครับ นี่ มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเอาละครับ เครื่องปรุงก็มีเกลือ ชูรสนะครับ แล้วก็ข้าวคั่วพริกป่น ตามด้วยน้ำมัน แล้วก็น้ำปลานะครับ แล้วก็พริกลาบนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นข่าตะไคร้หอมหัวใหญ่มะนาวเนี่ยแล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็อาจจะไม่ใส่ นี่ก็จะเป็นกับมันนะครับ กับก็จะมี กับมีมะเขือ อันนี้ยอดชะเดานะครับ แล้วก็อันนี้ภาษาละฉันเรียกว่าผักขมแค้มไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรเน้นบอกหน่อยนะครับ นี่อันนี้ยอดไม้สเปรย์ด้วยนะครับผม แล้วก็อันนี้จะเป็นยอดอ่อนมี อันนี้อย่างก็ฝรั่งยอดฝรั่งนะครับก็กินอยู่นะครับผม แล้วก็กะหล่ำตามด้วยสาระเนกับรวนนะครับ เรามาต้มอันนี้ก่อนนะครับต้มเครื่องในก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราต้ม เครื่องในก่อน มันนี่ก็ต้มเลยนะครับ ลงไปแล้วก็ไส้ อันนี้กระเพาะนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยลวกเอานะครับ เดี๋ยวรอตัวนี้สุกก่อน ปิดฝาไว้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อน หอมแดงหอมหัวใหญ่นี่นะครับผม ข่านะครับนี่ นี่ครับ ละเอียดก่อน แล้วก็ไคร้นะครับ ต้นหอมผักชีนะครับ ชีลาวนะครับโอ้ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ แล้วก็สาระเนนะครับ สาระเนเรื่องชาวบ้านนี่แหละ เอาละครับผม มานี่ได้ครับ มานี่ได้ครับเดี๋ยวเราจะลาบแล้วนะครับ นี่ก็คือเลือดนะครับผม
มันนั่น
โอ้ย วันนี้นิ้วโป้งแดงแล้วนี่ <laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับนี่ ไม่ได้ลาบหมดนะครับผม ไม่หมด อันนี้จัดไปตามคำขอของ FC นะครับผม มีหลายเมนูอยู่นะครับรอติดตามชมนะครับ จะทำ เรื่อยๆนะครับผม ทยอยทำ นี่ก็เนี่ยใช้มือนะครับ ใส่นี้เลย ถ้าเราใส่เลือดนี่นะครับมันจะไม่ติดมือ ติดมีดด้วยนะครับนี่ เห็นไหม ลาบยังไงให้อร่อยมันต้องลาบแบบนี้แหละครับผม ครับจ้ะ เหนียวดีขนาดครับผม ลาบ ถ้าลาบนี่มันต้องลาบให้เหนียวเหนียวแบบนี้นะครับ ลาบเอาคนเดียว ถ้าเราไปซื้อที่เขาบดมามันไม่ ติดไขมันนะครับผมนี่ รสชาติ นี่ก่อน นี่ ว้าว เดี๋ยวล้างเคียงก่อนนะครับ ร้อนหรือยัง สุกหรือยัง 1 2 3โอ้ แล้วก็ ตับใส่ก่อนนะครับ ตับใส่ประมาณสัก3 นาที ก็ค่อยมาเอาออกนะครับผม ใส่ตับลงไปอีกนะครับ เอาละครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับ นี่มีกระเทียมด้วยนะครับ ใส่กระเทียม อันนี้จะเจียวใส่ให้มันหอมนะครับผม เอาละครับ ประมาณนี้เลยครับผม ครับ มาดูกันนะครับว่าสุกหรือยัง 1 2 3โอ้โหสุกแล้วนะครับ โอ้ อีกตับนะครับผม ตับเคโลกก็อร่อยแล้วนะครับ นี่ เจียวหอมก่อนนะครับ ทาลงแล้วนะครับ เจียวหอมก่อน ได้แล้วนะครับ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ครับผม ตับครับผม นี่พี่พาไปกินตับ นี่ตับมันต้องประมาณนี้นะครับ มันถึงจะอร่อยนะครับผม ใส่ลงไปแล้วนะครับ เครื่องในเยอะๆหน่อยเฮ้ยอันนี้กระเพาะหมูนะครับ ใส่มันนี่ไม่ต้องใส่นะครับ มันไม่อร่อย ครับแล้วก็นี่ ครับผม นั่งก่อนนะครับ มันไม่เอานะครับ ใส่มันมันไม่อร่อย ครับผม มันออกให้หมดเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นการลาบแล้วนะครับ ใส่มะนาวก่อนนะครับมะนาว ไม่ต้องใส่เยอะนะครับผม มานี่นะครับ พริกลาบครับผม ใส่ไปเลย1 ซองลาบเจ้านี้อร่อยนะครับประชาชอบกินเจ้านี้ แล้วก็พริกป่นใส่นิดๆนะครับพริกนี้มันเผ็ดมากเลยนะครับคุณผู้ชม แล้วก็นี่ ผงนัว ตามด้วยเกลือนะครับ ใส่น้ำปลาอีกนิดนึงนะครับผม ตะไคร้นะครับผมใส่ลงไป แล้วก็หอมแดงนะครับ อุ้ย <laughs> ครับ แล้วก็ใส่ผักแล้วนะครับ นี่ ลงไป โอ้โคเลโคเลอะไรวะเนี่ย <laughs> มะนาวนะครับ คั่วนะครับผม หอมเจียวใส่ลงไป นี่ก็โคเลโคเลเลยนะครับผม โคเลโคเลโคเล <laughs> โคเลโคเลใส่เลือดอีกนิดหน่อยนะครับ เลือดก้อนนี้ไม่เอานะครับผม เลือดนี่เดี๋ยวจะเอาทิ้งแล้ว นี่ครับผม ลาบลาบลาบ นี่เดี๋ยวหมดช่องเลยครับเป็นการชิมแล้วครับมาครับ นี่ ลาบหมู FC ขอมาจัดไปตามคำขอนะครับอันนี้ข้าวเหนียวนะครับผม ขออนุญาตใช้มือก่อนนะครับ หิวข้าวแล้ว เหมาะอีล้ำเหลือคุณผู้ชม อร่อยมากครับมันหอมข้าวคั่วหอมพริกลาบ มันใส่ตะไคร้ข่าลงไปแหมแล้วก็สลัดนี่ลงไปอ้าวเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมมาครับมาครับ คนเข้าหิวข้าวละ จะได้กินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ <coughs> ลาบของอร่อย รอได้นะครับผม ผักก็เยอะๆเลยนะครับนี่ <laughs> ผักอันนี้ ผักตัวนี้มันจะมีหนามหน่อยนะครับ ใครรู้จักชื่อเมนบอกหน่อยนะครับ มันกินกับลาบอร่อยมากเลยมันจะคมๆหน่อยนะครับผม มันยากนะ กินไม่ได้มั้งเราอ่ะ ดู <laughs> อันนี้ยอดสะเดานะครับ ยอดอ่อน นี่ก็ขมเหมือนกันนะครับผม <coughs> ผมอร่อยมากครับ <laughs> เดี๋ยวก่อน ห้ามยากลางเนอะห้ามยากลางเนอะ <laughs> มันยอดไม่สเปรย์นะฮะนี่ก็กินได้ กินได้หมดแล้วครับ โอ้ผักเยอะๆเลยคนละชามมันนี่ ใส่ไปเลย อร่อยมากครับ นานๆทีกินนะครับผม นี่เป็นยอดฝรั่งนะฮะ ยอดฝรั่งยอดหมักฝรั่ง หน่วยแห้งนั่นแหละครับ <laughs> เอาละ อร่อยมากครับผม สำหรับคลิปนี้ผมว่านี่นะครับผู้ชมฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อกำลังใจให้คุณชาด้วยนะครับสวัสดีครับ